See him soon. That's a silly thing to say. You won't be seeing him at all. That's why I put it on video.
เริ่มหิวแล้ว เริ่มหิวแล้วพี่น้อง เริ่ม เริ่มไปบอกพ่อให้ไปเตรียมอาหารแล้ว หิวอาหารได้เพิ่นนะ หิวข้าวแล้วแด๊ดดี้ หิวอาหารเย็นแล้ว แด๊ดดี้เลย แด๊ดดี้ไปเตรียมให้น้องเลย เห็นไหม หิวแล้ว หิวแล้วไป ขอพ่อกินแล้ว อืมเพิ่น
He's in the passenger seat.
อ่า
I would have thought he'd want to drive it.
ฮักกันแท้ ฮักกันหลายแท้ๆ ตอนนี้หิวแล้วเด้เพิ่นน่ะ
I don't suppose he could get in behind the steering wheel.
อืม อืม หิวคัก แด๊ดดี้ยังไม่ได้เตรียมอาหารให้ลูกเลย แดดมัวแต่เบิ่ง มัวแต่เบิ่งทีวีหลายบ่เตรียมอาหารให้ลูกเลยแดดก็ได้ ประมาณช่วงเย็นนะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ อันทางนอกละมืดหนาว
I bet he died.
นี่ เพิ่นเนี่ย
Oh no, not yet.
เพิ่นหิวข้าวแล้วเพิ่นไปอ้อนพ่อเพิ่นได้บัดเนี่ย ยังไม่ต้องมาหาแม่หรอก ไปหาแดดเลย แดดก็ได้ prepare food ไปเลย
Hey, you, you hungry dog too, are you?
อืม เออ เออ นั่นละหิวเนาะ คนหิวเนาะ รอก่อน รอก่อนนะ
Log on.
Wait no can't wait they said can't wait. <laughs> รอไม่ได้แล้วแม่ รอไม่ได้แล้วแม่หิว ดีใจหลายได้เพิ่นนะ อันแดดพามาในครัวแล้วบัดนี้ <laughs> เคยเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ดีใจคัก เพิ่น
How do you keep them so calm?
ฮะ Yeah, they wait. Good boy, good girl. Just wait. You know you can't eat now. You have to wait. That's good boy. Good girl. About fifteen minutes, isn't it, Daddy?
Yeah, fifteen minutes.
Yeah, you have to wait fifteen minutes, not now. Okay? นั่งรอพี่น้อง หิวก็หิว แต่ต้องรอ จะออกไปไหน รอกินข้าวก่อน นะ เดี๋ยวค่อยออกไป รอก่อนนะคะ เออ นอนรอก่อนนะเล่นก่อน นอนรอก่อน นะเบลนะ รอ โอเค นั่งรอก่อนนะคะ มานั่งตรงนี้เป็นอย่างพี่น้อง อาหารอยู่หมองนี่นี่ นี่นี่นี่ ปล่อยอันสิเฮ็ดให้เอาน้ำใส่ให้ให้เม็ดมันอันนิ่มก่อนนะ ก็สิให้กินนะเขาก็เลยมารอตรงนี้ค่ะ <laughs> นี่เห็นบ่ใกล้ๆอาหารนี่เด้ นี่เด้เพิ่นนี่เพิ่นเลยมารอมานอนเฝ้าเด้บัดนี้ เบิ่งอาการของคนหิว พี่น้องเอ้ย นั่งรอ Yes, thank you, good boy. หิวมากใช่ไหม หิวไหม หิว อ๋อ No, wait, sit and wait ten minutes, alright? Not ready no, stay there, wait. หิวว่าซั่นหิวหลายพี่น้องพากันหิวหลาย แต่ต้องนั่งรอก่อนนะ รอก่อนนะคะ ยังยังกินไม่ได้นะ มันยังเป็นน้ำอยู่เลยเนี่ย ยังไม่อาอาหารเม็ดมันยังไม่เข้ากันกับน้ำเลย นะ รอก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอาการเด้อพี่น้อง โอเค You want to have dinner? What about your dinner? See your dinner. Come on, your dinner, dinner. Right then. <laughs> อาการ <laughs> Okay, you want some dinner, right? You not sure? Okay, dinner. อ้าว กินได้ เดี๋ยวรอของพี่ ของพี่นี่เขาเรียบร้อยเนี่ยของน้องนะหมุนสามรอบกว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ย รอให้อาหารเขาอันผสมกับน้ำให้มันเข้ากันก่อน คันกินเป็นอาหารเม็ดแข็งๆเลยอะเขามักจิอ้วกค่ะ น้องบ้านนี่เขาอ้วก หมดยัง ฮะ That's okay, done. มา Mommy take uh, mommy want to clean the bowl. Alright, you have done. อ่าบ่บ่ชัวร์บ่ชัวร์อ่ะยังบ่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ Okay, that's it, finish, right? Sit and wait. Sit there and wait. Wait until your sister finish, okay? แม่จะได้เอาเอาไปล้างมามาเช็คของน้อง เขาอิสลับกันเช็คได้พี่น้องว่าของผู้ใดหมดบ่หมดเนี่ย Toby, that's enough. That's mommy think she finished at all. ไปเช็คของเขา You not say thank you to mommy? Huh? Say thank you. Alright, sit down. หืม โอเค thank you thank you mommy thank you thank you mommy เออ yummy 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 yum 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 เออ ไป ไปลูกไป ไป in the bed right go to the bed in your bed in your bed go in your bed Bel Bel อิ่มแล้วได้บัดที่เนี่ย อย่าเอาออกไป บีบี อย่าเอาออกมันอย่าเอาออกไปลูก เอาเข้ามา ไปหนูจะไปนอนหนูก็ไป หนูไปนอนนะคะ You go to bed you want to go to bed โอเค เออ เอาไปนอนด้วยนะ เอาไป bed ด้วย เอาเอาน้องออกไปข้างนอกมันหนาวรู้ไหม เออ in the bed put your toy in the bed บอกยากแท้เด้นี่ Put your toy in the bed take your toy in the bed right don't want to show mommy put your toy in the bed yeah you go to bed with your toy อ่ะทิกซี่เบลอ่ะ เอาตัวไหน จะเอาตัวไหน ดูซิว่าจะเอาตัวไหนกัน เอาสองตัวเลยบี เอาบีเอาตัวไหนด้วย เอาตัวนั้นด้วยเหรอลูก เอาตัวไหนจะเอาตัวไหนไปนอน ฮะ เบลจะเอาตัวไหน ตัวที่มันมีเสียงดัง ๆ นี่จะชอบเล่น พี่น้องตัวเขียวๆนี่นะเอาเอาสองตัวเลยบอกบี เอาสิบ่ให้อายเลย เออเอาไปเลย ไปน้องเอาเป็นตรงที่นอนน้องเลย bed น้องเลยเด้อ ไปเลยเด้อ เอาไป bed เลยปะ ไป bed เลยนะ โอเค โอเค good boy good boy.